คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 23 มีนาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ลงสนาม 5 คู่ครับ และ 2 คู่เช่นเคยหน้าช่อง NBA 222 วันนี้ครับ คู่แรกอินเดียนาเพเซอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบรุกลินเนสส่วนอีกหนึ่งคู่ 7 โมงเช้าครับนิวยอร์กนิกส์ดวลกับพ่อมดวอชิงตันวิซาร์ดครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมการแข่งขันนี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องอันยอดเยี่ยมเมื่อเช้านี้ครับ ไปกันก่อนที่คู่แรก OKC ครับดวลกับทางด้านชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ครับเล่นกันที่สนามเพคอมอารีนาบ้านของ OKC ครับก่อนแข่งครับ OKC Thunder เป็นต่อประมาณ 19-20 แต้มเป็นราคาที่ค่อนข้างจะโหดมากๆครับก็เรียกได้ว่าถ้าใจไม่ถึงคงไม่กล้าไปทาง OKC อย่างแน่นอนครับแต่ในคู่นี้ทัศนะจารย์เจให้เลือกยืนฝั่ง OKC ครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านครับนำโดยเชกิเจสอเล็กซานเดอร์นำตั้งแต่ควอเตอร์แรกยันควอเตอร์สุดท้าย เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ที่ถล่มทลาย 141-106 ครับเอาชนะไปได้ถึง 35 คะแนนครับข้ามฟากที่ 19 คะแนนแบบสบายๆครับก็เต็มอิ่มไปก่อนในคู่แรกครับส่วนคู่ที่ 2 ครับไม่ทำให้ผิดหวังมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับเปิดบ้านทาร์เก็ตเซ็นเตอร์ครับต้อนรับการมาเยือนของนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคนครับก็เป็นการพบกัน 2 เกมติดครับและเกมนี้อย่างที่ผมได้บอกไปครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟน่าจะล้างแค้นล้างตาได้สำเร็จครับและเป็นชัยชนะที่ขาดลอย 134-93 ข้ามฟากที่ราคา 13 แต้มแบบสบายๆอิ่มท้องทั้ง 2 คู่ครับ ไปกันที่คู่แรกวันนี้ครับวิเคราะห์วิจารณ์คู่แรกอินเดียนาเพเซอร์ดวลกับบรุกลินเนสโดยเจ้าบ้านครับนำโดยไทริสฮาลิเบอร์ตันเอนดรูเนมบาร์แอรอนเนสมิธปาสกาลเซียแคมและไมล์เทอร์เนอร์ โดยเจ้าบ้านครับต้องรอเช็คไทริสฮาลิเบอร์ตันเป็นสถานการณ์ day to day ครับส่วนบรุกลินเนสครับนำโดยคีออนจอห์นสันไทริสมาตินเซียเร่วิลเลียมคาเมรอนจอห์นสันครับเป็นแม่ทัพของทีมและมีนิโคลัสแคลกตันยืนเซนเตอร์ ทางด้านเจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนบรุกลินเนสครับชนะ 1 แพ้ 4 อันดับล่าสุดของเพเซอร์รั้งอันดับ 4 ครับส่วนบรุกลินเนสรั้งอันดับ 12 ครับก็เล่นไปให้จบซีซั่นเฉยๆครับเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่หลายขุมครับเนื่องจากผู้เล่นนะฮะดาวดังมากกว่าแถมวันนี้ยังได้เล่นในบ้านครับแต่อย่างไรก็ตามครับการเลือกฝั่งคู่นี้ค่อนข้างเสี่ยงครับเพราะบรุกลินเนสเองครับเป็นทีมที่กินราคาบ่อยมากครับ วันนี้ครับก็มองว่าไปในแนวสกอร์สูง 221 ดีกว่าครับน่าจะเปิดหน้าแรกมากกว่าเดิมครับเกมรับน่าจะไม่ได้เน้นเหมือนเกมแรกยืนฝั่งสูง 221 ในคู่แรก ไปกันต่อที่นิวยอร์กนิกส์ดวลกับวอชิงตันวิซาร์ดครับ เจ้าบ้านนำโดยไมล์แม็กไบรด์มิเกลบิดเจสโจชฮาร์ตโอจีโนบีแล้วก็แม่ทัพอย่าง KAT คาร์ลแอนโทนีทาวตัวเจ็บยังคงมีแค่มหาเทพจาเลนบรันสัน ส่วนทีมเยือนวอชิงตันวิซาร์ดอันดับบ๊วยในสายตะวันออกครับนำโดยคริสมิดเดิลตันกับจอร์แดนพูลครับ เสริมด้วยเคชอนจอชเอเจจอห์นสันและอเล็กซาเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิม 5 เกมหลังสุดทีมเยือนแพ้ 3 ชนะ 2 ส่วนเจ้าบ้านครับ แล้วก็แพ้ 3 เกมเหมือนกันครับ แล้วก็ชนะได้แค่ 2 เกมครับนิวยอร์กนิกส์แพ้มา 2 เกมรวด เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องเน้นแบบเต็มที่ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เป็นต่อค่อนข้างเสี่ยงครับนิวยอร์กนิกส์เวลาเป็นต่อมากๆ ก็ไม่สามารถข้ามฟากได้หลายครั้งครับ วันนี้ผมก็ยังมองว่าไปสกอร์สูงในคู่นี้น่าจะปลอดภัยกว่าการเลือกข้างครับ 222 ถ้าเปิดมาครับทั้ง 2 ทีมเล่นแบบเต็มที่นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะผลิตสกอร์ได้รวมสกอร์นี้ครับ วันนี้นิวยอร์กนิกส์กับวอชิงตันวิซาร์ดไปฝั่งสกอร์สูง 222 ทัศนะจารย์เจหน้าช่อง NBA 222 2 คู่ครับ ให้ไว้คู่แรกอินเดียนาเพเซอร์ดวลกับบรุกลินเนสครับ เปิดสกอร์สูงต่ำมา 221 คิดว่าเกมนี้เป็น rematch ที่น่าจะเน้นเกมรุกมากกว่าเดิมครับ 221 น่าจะผ่านได้ ส่วนอีกหนึ่งคู่นิวยอร์กนิกส์ต้องเรียกขวัญและกำลังใจกลับคืนมาครับ หลังจากที่แพ้ 2 เกมรวด วันนี้น่าจะเปิดเกมรุกใส่วอชิงตันวิซาร์ดแบบเต็มที่ครับ 2 ทีมน่าจะช่วยผลิตสกอร์กันได้เกิน 222 ก็ยังเชื่อว่าคู่นี้ครับน่าจะจบด้วยสกอร์สูงครับไปฝั่งสูงดีกว่าที่สนามเมดิสันสแควร์การ์เด้น ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ